วันนี้มาดูเรื่องความสัมพันธ์น่ารักน่ารักกันบ้างนะครับคำถามก็คือ คุณคิดว่ามี sex เวลาไหนมีโอกาสติดลูกมากที่สุด คำตอบก็คือเวลางองูตื่นไม่ใช่ฮะไม่ใช่เวลากระเฮี้ยนกระหือรือนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาระหว่างวัน หรือว่าใน a day ในหนึ่งวัน มันจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่งที่บอกได้เลยว่าถ้าปั๊มปั๊มนะครับหรือว่ามีเพศสัมพันธ์ หรือว่ามีกิจกรรมทางเพจกันณเวลานั้นมีโอกาสติดลูกมากที่สุดครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่บอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าคุณผู้หญิงเองต้องมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ต้องเป็นช่วงนั้นของเดือนที่ไข่กำลังตกพอดิบพอดีแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับแต่ทีนี้ก่อนจะเฉลยกันว่าช่วงเวลาไหนที่มีลูกได้ง่ายที่สุดถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์กันลองไปดูช่วงเวลาแต่ละช่วงกันครับช่วงเช้าก่อนเลยครับเขาบอกว่าช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ผู้ชายอาจูโดมากที่สุดนะครับนั่นเป็นเพราะว่าผู้ชายเพิ่งได้นอนมาแล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเขาจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่เขาหลับดังนั้นเมื่อผู้ชายตื่นขึ้นมาฮอร์โมนจะพลุ่งพล่านอย่างแรงครับเวลาตื่นขึ้นมาก็เลยจะกลายเป็นของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วานะ
มันก็เลยจะแข็งนิดนึงฮะว่ากันว่าหลังตื่นนอนควรจะรอให้ตื่นนอนมาสัก สี่สิบห้า นาทีเพราะสมองจะหลั่งสารเอนโดรฟินมากขึ้นและณตอนนั้นฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนก็ยังเยอะอยู่แต่ไม่ใช่ช่วงเช้าครับที่มีโอกาสติดลูกมากที่สุดแค่ผู้ชายจะคึกมากเป็นพิเศษช่วงบ่ายครับว่ากันว่าช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผู้หญิงครับในการมี sex เพราะช่วงเวลานั้นผู้หญิงจะหื่นหรือจะมีอารมณ์มากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าผู้หญิงจะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมาในปริมาณมากทำให้ผู้หญิงรู้สึกตื่นตัวเป็นพิเศษมีอารมณ์ร่วมมากที่สุดเช่นเดียวกับผู้ชายที่ก็จะหลั่งสารเอสโตรเจนออกมาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันแต่หลายคนอาจเถียงครับบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวอะช่วงบ่ายร้อนก็ร้อนเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆง่วงนอนมากกว่าซะอย่างนั้นและแล้วก็มาถึงช่วงเย็นครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ผู้ชายจะผลิตสเปิร์มออกมามากที่สุดของวันดังนั้นนี่แหละครับคือช่วงเวลาที่ถ้าคู่ไหนต้องการจะมีบุตรแล้วเราก็บอกได้เลยว่านี่คือเวลาทองของพวกคุณโดยแท้จริงหาเวลากลับบ้านให้เร็วถ้าวันไหนงานไม่หนักงานไม่เครียดปั๊มปั๊มช่วงเย็นมีโอกาสติดลูกมากที่สุดครับทีนี้ช่วงดึกช่วงเวลาประจำของคู่รักหลังจากอาจจะทำงานมาหรือไปดื่มกันมาเป็นช่วงที่ควรจะมี sex ไหมตามผลวิจัยบอกนะครับว่าคุณควรมี sex หลังจากรับประทานอาหารเย็นไปแล้วอย่างน้อยสองชั่วโมงให้ร่างกายมันย่อยอาหารนิดนึงครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจุกเดี๋ยวมีมีอยู่อ้วกไม่ใช่เพราะว่าสาเหตุที่จำเป็นจะต้องให้ร่างกายย่อยอาหารก่อนสักสองชั่วโมงนะครับเพราะเขาบอกว่าร่างกายจะผลิตสารเมลาโทนินเพื่อเตรียมให้ร่างกายได้นอนหลับสนิทมากยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าคุณมีกิจกรรมร่วมกันเสร็จแล้วแล้วก็ช่วงนั้นร่างกายของคุณก็จะหลั่งเมลาโทนินออกมามากยิ่งขึ้นทำให้คุณหลับสบายด้วยเป็นข้อดีไปอีกอย่างหนึ่งแต่ในช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงการมีกิจกรรมเรื่องนี้มากที่สุดครับเพราะช่วงเวลานั้นจริงๆแล้วร่างกายกำลังหลั่งเมลาโทนินอย่างเต็มที่และเทสโทสเตอโรนก็จะลดลงเป็นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วเพศชายจะไม่ค่อยคึกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเฉลยแล้วนะครับว่าช่วงเวลาเย็นครับประมาณสักสี่โมงเย็นถึงก่อนหนึ่งทุ่มตรงจะเป็นช่วงเวลาที่เทสโทสเตอโรนก็มีพอสมควรและสเปิร์มของผู้ชายก็สะสมมาเต็มที่ระหว่างวันดังนั้นมีโอกาสที่จะติดลูกมากที่สุดแต่จริงๆแล้วก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งความเครียด ทั้งการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และที่สำคัญต้องดูฝั่งคุณผู้หญิงด้วย ว่าเป็นช่วงนั้นของเดือนที่ไข่ตกเต็มที่หรือเปล่า ทางที่ดีถ้าอยากจะมีลูกจริงๆ ปรึกษาคุณหมอน่าจะดีที่สุดว่าทำยังไงให้มีโอกาสติดลูกได้ง่ายที่สุด แต่ถ้าจะแค่ปั๊มปั๊มกันแล้วก็บอกได้เลยครับว่าช่วงเวลาไหนคุณก็มีความสุขได้เสมอครับ แล้วก็สเปิร์มของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ สเปิร์มบางคนเนี่ยวิ่งเร็วเหมือนยูเซนโบลต์แต่สเปิร์มของบางคนวิ่งช้าพอๆกับเต่า ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าช่วงเย็นๆสเปิร์มของคุณเยอะ แล้วสุดท้ายมันจะติดลูกเสมอไปนะครับ ทั้งปริมาณ ทั้งความแข็งแกร่ง ทั้งการวิ่งเร็วของสเปิร์มล้วนมีผลต่ออสุจิของผู้ชายทั้งนั้นครับ